สวัสดีครับ ผมนาย Suttisak Khemcharoen ตำแหน่งเทคโนโลยีเนี่ยประจำ True Space สาขาเซ็นทรัลเวสเกตรอบ Live Demo ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในหัวข้อ แนะนำ True Gigatex Smart Plus และ True Super Fiber New สองพันยี่สิบเอ็ด ให้น่าสนใจและเห็นภาพครับ True Space สวัสดีครับ ผมสเฟียเบนนะครับ วันนี้จะนำแคมเปญดีๆนะครับ มาบอกเล่าให้ฟังนะครับ ว่าตอนนี้เรามีแคมเปญดีของ True Online ยังไงบ้างครับ แคมเปญนี้นะครับเป็นแคมเปญ Gigatex Smart Plus นะครับ ที่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ จ่ายเพียงในราคาเริ่มต้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ ในแพ็กเกจนี้นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ จะได้รับเป็นนะครับ ความเร็วนะครับ อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ สามร้อย การดาวน์โหลด แล้วก็ สามร้อย การอัปโหลดครับ รวมไปถึงนะครับ ก็ยังมีกล่อง True ไอ ดี ที วี นะครับ เพื่อให้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ ไปเพลิดเพลินกับหนังดีนะครับ แล้วก็กีฬามันๆนะครับ ได้ด้วยที่กล่อง True ไอ ดี ที วี นี่เองครับ อีกทั้งนะครับยังได้รับชมพรีเมียร์ลีกนะครับ ได้อีกทุกสัปดาห์อีกด้วยนะฮะ ถ้าขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ในราคาเริ่มต้นที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในราคานี้นะครับ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ได้รับก็จะเป็น หนึ่งพัน เมกะบิตนะครับ แล้วก็การอัปโหลดจะอยู่ที่ สามร้อย เอ่อ สอง สองร้อย เมกะบิตครับ ในราคานี้นะครับ ยังได้รับเป็นกล่องเราเตอร์นะครับ เป็นเราเตอร์ของ Gigatex นะครับ เพื่อรองรับ หนึ่งพัน เมกโดยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ยังได้รับกล่อง True ไอ ดี ที วี นะครับ รวมไปถึงแพ็กเกจ Premier League ฟรีอีกด้วยครับ ถ้าขยับมาอีกนิดนึงครับ เริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จะได้รับนะครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ หนึ่งพัน เมกนะครับ แล้วก็การดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้าร้อย เมกนะครับ อันนี้นะครับจะได้รับเป็นกล่อง Inno Hybrid นะครับ ซึ่งเป็นกล่อง สอง ระบบนะครับ เป็นระบบ Android นะครับ รวมไปถึงระบบ True Vision ด้วยนะครับ สิทธิพิเศษที่ทำให้คุณผู้หญิงผู้ชายเนี่ยได้รับพิเศษมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ ก็จะเป็นส่วนลด สองร้อย บาทสำหรับลูกค้านะครับที่มีบริการนะครับ True Move H แบบรายเดือนนะครับ ในแพ็กเกจ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะครับ อันนี้จะได้รับส่วนลด สองร้อย บาทนะครับ อีกทั้งนะครับยังจะสามารถนะครับรับเพิ่มนะครับ Google Nest นะครับในราคาพิเศษนะครับ แล้วก็เพิ่มจุดขยายสัญญาณนะครับ เป็นกล่อง Mesh Mesh Wi-Fi นะครับ รวมไปถึงกล่อง True ไอ ดี ที วี นะครับ เพิ่มอีกด้วยนะครับ ในราคาพิเศษเช่นกันต่อเดือนครับ เป็นไงบ้างครับ สิทธิพิเศษแบบนี้นะครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ ถ้าหากสนใจนะครับ ติดต่อผมนะครับสเฟียเบนนะครับ ได้ที่ True Sphere สาขาเซ็นทรัลเวสเกตครับ สำหรับวันนี้ผมสเฟียเบนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ